เจริญพรญาติโยมลูกหลาน วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง มีวีรกษัตริย์ผู้กอบกู้กรุงสุโขทัยจากขอม นั่นคือพ่อขุนผาเมือง การศึกครั้งนั้น ได้ร่วมรบกับพ่อขุนบางกลางหาว หลังจากชนะศึก ได้มอบให้พ่อขุนบางกลางหาว เป็นปฐมกษัตริย์ แห่งกรุงสุโขทัยสืบไป ได้ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกหลักที่สอง วัดศรีชุม
แม่ยาย เมื่อวานนี้เมี่ยงคนแซ่บดีจังเลยเนาะ แล้วมื้อแลงเฮ็ดหยังให้กินล่ะแม่ยาย
มามี ออดอ้อ อ่องปูปิ้ง ของหวานก็มี ข้าวเด็กงา ข้าวเหนียวหัวงอก
แม่ยายท่าอยู่นี่จากบึดก่อนเด้อ
แล้วแม่นางอีไปทางใด
สีหน้าเช่นนี้มีเรื่องกลัดกลุ้มใดหรือคะ
นี่ข้าคงปิดบังเรื่องใดแก่เจ้าไม่ได้เลยจริงๆ หลังสิ้นพระราชบิดา ขอมสบาดโขลนลำพง ก็ยึดเมืองสุโขทัย และตั้งต้นเป็นกษัตริย์ แต่ครั้งนั้นมา พี่ก็หารือกับบางกลางหาว เรื่องจะตีเอาเมืองคืนมาหลายครั้งหลายครา
น้องเห็นว่าการตีสุโขทัยคืนแก่พี่นั้นก็เห็นสมอยู่ ด้วยพี่เป็นทั้งโอรสในพ่อขุนศรีนาวนำถม ทั้งยังเป็นกมลเตงอัน ควรแก่การขึ้นครองสุโขทัยแทนขอมสบาทนั้นมากนัก
แต่พี่เกรงว่า จะผิดใจกับสิงคระเทวีเพราะนิสัยนาง เป็นคนใจร้อน เอาแต่ใจ เกรงว่า นางจะก่อเรื่องร้ายแรง
เช่นนั้น น้องจะคอยดูนางเอง พี่จงเร่งคิดการกอบกู้เมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวให้สิ้นกังวลเถิด เดี๋ยวเรื่องสิงคระเทวีปล่อยให้เป็นธุระของน้อง
ข้าโชคดีที่มีเจ้าเป็นเมีย
กูเห็นว่า มึงน่าจะต้องเข้าตีจากทางใต้ แถวเมืองบางขลัง ส่วนกู จะเข้าตีจากทางเหนือ ยึดเมืองศรีสัชนาลัยมึงเห็นเป็นเช่นไร
กูเห็นด้วย หากทำได้ กูจักรวบรวมไพร่พลจากบางขลัง เข้าไปช่วยศึกครานี้ด้วย
และเมื่อกองทัพหอมสบาด ทราบข่าวการยึดเมืองศรีสัชนาลัย คงต้องเร่งออกมากู้เมืองเป็นแน่ เมื่อพวกมันออกจากสุโขทัย ก็ถึงทีเรา ที่จะเข้ายึดเมืองสุโขทัย ให้กลับมาเป็นของราชวงศ์ศรีนาวนำถมอีกครา
ไอ้ร่วง กูภูมิใจนักที่มีมึงมาดองด้วย ทั้งครองเมืองบางอย่าง ดูแลน้องกู และปรีชาเรื่องการรบ เป็นกำลังสำคัญในการกู้อิสรภาพแก่ชาติบ้านเมือง แต่มีบางอย่าง ที่กูอยากขอมึง มึงจงอย่าขัด
ว่ามาเถิด กูจะไม่ขัด
เรื่องนี้เนี่ย
พี่ผาเมือง
น้องข้า
พี่ผาเมือง ข้าคิดถึงพี่นะ ตั้งแต่สิ้นพ่อข้าก็เฝ้าคิดถึงพี่ไม่ขาด
น้องข้า เจ้ามานี่ได้เยี่ยงไรที่นี่ไม่ปลอดภัย ไอ้ร่วง เหตุใดเมียมึงมาที่นี่ได้
ใครจะขัดเมียได้เรา ก็น้องสาวมึงดื้อนัก ให้อยู่ในเมืองก็ไม่ยอม เมื่อรู้ว่ามึงจะมาก็ว่าจักมาหาพี่ชายให้จงได้
พอเถิด พี่น้องเจอกันถือเป็นวันดี อย่าพูดให้มากความเลย หากไม่มีเรื่องสำคัญใดแล้ว ขอข้าสนทนากับพี่ให้หายคิดถึงเถิด ไปเถอะพี่ผาเมือง
ไปไปไป ไอ้นี่มันดื้อจริงๆ
พี่จำครั้งนั้นได้หรือไม่ ครั้งที่ท่านทั้งสองคนออกไปล่ากวาง แล้วพี่กางหาวตกจากหลังม้า
หาใช่ไหม ม้าวิ่งตกคูต่างหากเล่า นักรบเยี่ยงพี่มิตกจากหลังม้าได้ง่ายๆดอก
<laughs> แต่หัวเจ้าตกทิ่มคู <laughs> ร้องโอดโอยให้ข้าเนี่ยแบกไปที่เรือน รักษาเป็นแรมเดือน
ที่อยู่เป็นแรมเดือนหาใช่กูป่วยมิหาย แต่หากได้คนดูแลไข้ของกูต่างหากเล่า งามนักจนมิอยากหายป่วย
แล้วมึงรู้หรือไม่ ว่านางบ่นมึงไว้ว่าเยี่ยงไร
พอเถิดไม่อยากคุยเรื่องอดีตแล้ว
ได้เยี่ยงไร ผาเมือง
ไม่
เล่ามาเถิด
เอา
แต่มันผ่านไปแล้ว
ไม่เล่า ไม่เล่าไม่เล่า
พอเถอะพอเถอะ ไม่อยากรู้ละ น้องสาวมึงนี่ดื้อนัก เห็นทีคงขัดใจไม่ได้
ร่วงว่าข้าหรือ
เรียกนามเดิมเช่นเนี้ย คงโกรธจริงเป็นแน่
<laughs> เห็นมึงสองคนรักกันเยี่ยงนี้ กูก็วางใจ หากมีการใหญ่ ก็คงต้องเป็นคู่คิด สร้างบ้านแปลงเมืองให้ไพบูลย์ได้
พี่หมายความว่าไกลหรือ
การศึกคลานี้ มิใช่แค่เพียงตีเมืองเอาคืน แต่หมายถึงอิสรภาพจากขอมโดยสิ้นเชิงด้วย ถ้าข้ามีเวลา ข้าจะเล่าให้พวกเจ้าฟัง
แล้วการศึกก็เริ่มขึ้นดังแผนการ ที่ทั้งสองพ่อขุนเตรียมการไว้ ทั้งสองต่อสู้อย่างห้าวหาญจนสามารถเอาเมืองสุโขทัยจากขอมสบาดได้สำเร็จ
ขอบใจพวกมึงทุกคนยิ่งนัก ที่ร่วมรบกับกูครานี้ แต่นี่ แค่เริ่มต้น เรายังคงปกป้องต่อสู้ เพื่อคงอิสรภาพ ต่อไปสืบลูกหลาน มิให้ตกเป็นของพวกขอมอีกเป็นอันขาด บางกลางหาว มึงจำเรื่องที่กูจะขอครั้งนั้นได้หรือไม่ วันที่เราวางแผนตีเอาเมืองคืน
เรื่องนั้น ทั้งที่เมียกูเข้ามาขัดนั่นเอง มึงจะขอให้กูทำสิ่งใด เร่งบอกมาเถิด กูจะมิขัด
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไอ้ร่วง มึงปรีชาในทุกด้าน มึงเป็นทั้งสหายรัก ทั้งน้องเขย ไม่มีใคร ที่กูจะวางใจให้ทำการนี้ได้เท่ามึง
พระขันชัยศรี นี่มึงจะ เรื่องนี้ไม่ได้
เมื่อครู่ มึงยังบอกมิขัด
แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ มึงเป็นโอรสแห่งพ่อขุนศรีนาวนำถม แลเป็นกมลและเตงอัน ควรขึ้นครองเมืองสุโขทัยมิใช่กูที่เป็นเพียงเขย
กูลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าจะมิให้สุโขทัย ตกอยู่ใต้อำนาจของขอมอีกใช่หรือไม่ และกูเป็นเขยของเจ้าชัยวรมัน หากกูเข้าครองสุโขทัย อำนาจก็จะตกอยู่กับขอมอีก ใช่หรือไม่ อาณาจักรจะมิอาจหลุดพ้น จากอำนาจขอมได้อีก เช่นนี้ การศึกที่ทำมาก็สิ้นค่าเราทหารก็ตายเปล่า อย่าขัดกูเลยไอ้ร่วง มึงปรีชาในทุกด้าน มึงเป็นคนเดียว ที่กูวางใจ จงรับพระขันชัยศรีนี้ไว้ แลนาม กมลระเตงอัน ศรีอินทร บดินทราทิต เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยเถิด
หลังกลับเมืองราช สิ่งที่พ่อขุนผาเมืองเคยกังวลก็เกิดขึ้นจริง สิงคระเทวีไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่พ่อขุนผาเมืองยกเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาว
นางรบเร้าให้พี่ไปเอาเมืองคืน ด้วยเป็นผัว ก็พอจะขัดใจนางได้ แต่ไม่นานความคงถึงพระเจ้าชัยวรมัน แลด้วยเป็นเขย คงไม่อาจขัดองค์การได้ ครานี้ อาจเป็นพี่ ที่ต้องไปตีเมืองสุโขทัยจากบางกลางหาว พี่ไม่รู้ว่า จะคิดอ่านการใดแล้วเข็มทอง
เช่นนั้น หากพี่ไม่ได้เป็นเจ้าเมืองราชมิใช่เขยของพระเจ้าชัยวรมัน เป็นเพียงผัวของน้อง พี่จะมีความสุขกว่านี้หรือไม่
เมียพี่ สิ่งที่พี่ต้องการก็คือ อยากอยู่กับเจ้าอย่างสงบ ขอเพียง พี่ไม่ผิดปฏิญาณที่ลั่นไว้ ขอเพียง พี่ได้อยู่เคียงข้างเจ้า
เช่นนั้น เราไปเป็นสามัญชนเถิด
พ่อขุนผาเมืองและแม่นางเข็มทองได้หลบหนีพลางกายเป็นสามัญชนปะปนอยู่กับชาวบ้าน สร้างความโกรธแค้นให้กับสิงคระเทวี ถึงขั้นเผาเมืองราชจนราบ กลายเป็นต้นตำนานข้าวสารดำที่เรารู้จักกัน
โอ้ โอ้ยแม่นแท้บ่ลูกเอ้ยแม่นแท้บ่
แม่นแท้จ้ะ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใด โอ้ยแม่อีฟ้าไปก่อนเด้อลูกเด้อตะวันมันอีลับฟ้าแล้วลูกเอ้ย แม่นางแม่นางเข็มทอง
แม่ยายเป็นยังไงสิงคลาเทวีเผาเมืองเป็นเรื่องแท้บ่
เป็นเรื่องแท้ นางเป็นคนโหดเหี้ยม นางบ่แม่นคนดี เผาบ้านเผาเมือง เขาฮอดยุงเข้าพ่อแม่พี่น้องเขาอีอยู่ทางใดอีกินทางใดแม่นาง
นี่ข้าผิด ต่อบ้านเมืองข้ายิ่งนัก
หาใช่ท่านที่ผิด สิงคละเทวีต่างหากเล่าที่กระทำชั่วช้า เพียงเพื่อชำระแค้นของตน พี่เสียสละความสุขส่วนตัว มาเป็นสามัญชนเยี่ยงนี้ เพื่อคงเอกราชของสุโขทัยไว้ ต่อไปภายหน้า ลูกหลานจะซาบซึ้งในความเสียสละของพี่ พ่อขุนผาเมืองแห่งเมืองราช
ตามตำนานท้องถิ่นเล่าว่า หลังจากนั้น แม่นางสิงคระเทวี ได้ไปกระโดดน้ำตาย ปรากฏเป็นตำนานแม่นางผมหอมสืบต่อไป ส่วนเรื่องพ่อขุนผาเมือง ก็เลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ หลายคนเชื่อว่าเมืองราช มีที่ตั้งอยู่หลายแห่ง แต่เราเชื่อว่า เมืองราช ก็คือหล่มสักนั่นเอง